สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกที่ทีมของเรากลับมาลงสนามกันอีกครั้งในฐานะแชมป์เก่าจากเมื่อซีซั่นก่อน เมื่อทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตเปิดหัวด้วยการคว้าชัยชนะเหนือทางเดอะเชอรี่บอร์นมัธมาได้ สี่ ประตูต่อ สอง แต่จากนี้อีก สอง นัดถัดไปทีมของเราต้องเผชิญหน้ากับงานหนัก ไม่ว่าจะเป็นการต้องบุกไปเยือนทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คของพวกเขาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ และจากนั้นเราก็มีอีกหนึ่งโปรแกรมสำคัญในการต้องเผชิญหน้ากับทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอล อย่างไรก็ตามสถานการณ์ล่าสุดสำหรับทีมของทางเดอะกันสเนอร์นั้น พวกเขาก็ประสบปัญหาในเรื่องของอาการบาดเจ็บที่ตามเล่นงานแกนหลักในแดนหน้าของพวกเขาอย่างทางไคฮาแวร์ซึ่งในส่วนนี้เราก็มีการรายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันล่วงหน้าไปแล้วว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าตามเล่นงานอยู่ทำให้มันยังไม่แน่ชัดว่าจะสามารถลงสนามในการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเราได้หรือไม่อย่างไรกัน ล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางมิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของทางอาร์เซนอลมีการออกมายืนยันถึงเรื่องดังกล่าวข้างต้นว่าตัวของทางฮาแวร์ตได้รับบาดเจ็บจริง และเขาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ด้วยว่าเขาจะกลับมาฟิตพร้อมลงสนามได้อีกครั้งเมื่อใดกันแน่ จึงทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่ามันมีโอกาสสูงมากที่ตัวของทางฮาแวร์ตนั้นไม่สามารถที่จะลงสนามในการเผชิญหน้ากับเกมสำคัญกับทางลิเวอร์พูลของเราได้ มันมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะ อาร์เตต้ากล่าว เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไคฮาแวร์ตจะต้องพักยาวนานขนาดไหนกัน เราต้องการเวลาอีกสักหน่อย และต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บของเขา เราถึงสามารถที่จะบอกได้อย่างชัดเจนว่าก้าวต่อไปที่จะต้องทำกันนั้นคืออะไรกัน ในตอนนี้ผมไม่อยากจะเจาะลึกในเชิงของรายละเอียดนะ แต่สิ่งที่มันชัดเจนเลยก็คือเขาไม่ฟิต และในตอนนี้เราก็ต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมถึงจะรู้ได้ว่าเราจะต้องทำอะไรแบบไหนและอย่างไรกันต่อไป ก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าผมยังไม่เห็นขอบเขตของอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ว่ามันอยู่ที่จุดไหนกัน แต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ได้ลงสนามในเกมวันนี้นะ แน่นอนว่าเราอยากจะมีเขาเป็นหนึ่งในทางเลือกแต่โชคไม่ดีที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ในด้านจิตใจแล้วเขายังคงยอดเยี่ยมมาก เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีความแข็งแกร่งและมีความรับผิดชอบด้วย เขาฟื้นตัวกลับมาจากอาการบาดเจ็บและการผ่าตัดที่บริเวณแฮมสตริงได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งผมคิดว่าก่อนหน้านั้นเขาไม่เคยมีอาการบาดเจ็บเลยนะ ดังนั้นมันถือเป็นอาการบาดเจ็บครั้งแรก แล้วในตอนนี้เขาก็มาบาดเจ็บซ้ำอีกแม้ว่ามันจะเป็นคนละจุดกัน เราต้องมาดูกันว่ามันจะเลวร้ายขนาดไหนนะ แต่ผมมั่นใจว่าเขาจะรับมือกับมันได้ในแนวทางที่ดีที่สุด และหวังว่าเราจะได้ตัวเขากลับมาโดยเร็ว เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยปัญหาของสโมสรคู่แข่งก่อนที่จะต้องมาเผชิญหน้ากับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูเรื่องการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปากกลางตัวกลาง มันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ แม้ว่าเราจะได้ตัวของทางจิโอวานนี่ เรโกนีเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งอนาคตไกลมาจากทางสโมสรปาม่าแล้วคนหนึ่งก็ตาม แต่อีกคนที่ทีมของเราก็ยังเดินหน้าใส่เกียร์ห้าล่าลายเซ็นของเขาอยู่ด้วยคู่ขนานกันไป ก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอังกฤษจากทางค่ายปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้มันจะมีความคืบหน้าออกมาอย่างจริงจังในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ หลังจากทางสตีฟพาริชประธานสโมสรของทางคริสตัลพาเลซเอง เป็นคนออกมาผลักดันการย้ายทีมของเขาด้วยตัวเอง หลังจากมองว่ามันสุ่มเสี่ยงมากๆแล้วที่พวกเขาอาจจะต้องเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลย หากปล่อยให้สถานการณ์ลากยาวออกไปโดยที่ยังไม่สามารถที่จะขายนักเตะออกไปได้ เพราะสุดท้ายตัวของทางเกฮีนั้นก็เหลือสัญญาผูกมัดกับทางพวกเขาถึงแค่ช่วงซัมเมอร์หน้าเท่านั้น ก่อนที่จะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว ซึ่งสโมสรระดับคริสตัลพาเลซนั้นไม่สามารถที่จะปล่อยให้ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนั้นได้ สตีฟพาริชต้องการให้ทางลิเวอร์พูลเข้ามาซื้อตัวทางมาร์เกฮีไปนะ ที บี อาร์ ฟุตบอลระบุ พวกเขาตัดสินใจว่าจะยอมรับข้อเสนอที่ตัวเลข สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับตัวของทางเกฮี แต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันทางฝั่งของลิเวอร์พูลยังไม่ยอมจ่ายเงินค่าตัวเกินกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันทางฝั่งของคริสตัลพาเลซเองก็ดูเหมือนว่าอาจจะยอมลดค่าตัวของเขาลงมา ซึ่งทางลิเวอร์พูลเองก็หวังว่าจะสามารถปิดดีลได้ทันก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง หลังจากเปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวนักเตะคนใหม่ของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูทางฝั่งของผู้เล่นขาออกกันบ้างดีกว่า หลังจากเมื่อคืนนี้เราก็ได้เห็นทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะมีการออกมาคอนเฟิร์มด้วยวลีเด็ดประจำตัวของเขาเลยว่า Here we go สำหรับการย้ายทีมของทางเลวิสคูมัสแนวรุกดาวรุ่งอนาคตไกลของเราที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับทางตราลูกโลกเบอร์มิงแฮมซิตี้ในรูปแบบสัญญายืมตัวยาวตลอดทั้งฤดูกาล ข่าวเจาะพิเศษเลวิสคูมัสดาวเตะมาดพรสวรรค์ของทางลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางเบอร์มิงแฮมซิตี้ด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดทางฤดูกาลนะลูมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ในตอนนี้ข้อตกลงสามารถที่จะบรรลุกันได้แล้ว และจะมีการตรวจร่างกายตามมา ปีกวัย สิบเก้า ปีจะย้ายไปลงเล่นให้กับทางเบอร์มิงแฮมซิตี้ Here we go แล้วหลังจากที่เราได้เห็นทางโลมาโนมีการขึ้นโพสต์นี้ไปได้เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น ทางสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้เองก็มีการออกแถลงการยืนยันเรื่องนี้ตามมาอย่างเป็นทางการในการเซ็นสัญญากับทางคูมาสแล้วด้วยเช่นเดียวกัน เบอร์มิงแฮมซิตี้ยินดีที่จะประกาศการเซ็นสัญญากับทางเลวิสคูมาสปีกคนใหม่เข้ามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดทั้งฤดูกาลหลังจากเคลียร์ในเรื่องของเอกสารได้หมดแล้วแถลงการบนหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางเบอร์มิงแฮมระบุ ดาวเตะวัย สิบเก้า ปีย้ายมาจากทางลิเวอร์พูลด้วยสัญญายาวตลอดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก คูมาสสามารถลงเล่นริมเส้นได้ทั้งสองฝั่ง และถูกยืมตัวไปอยู่กับทางสโต๊กซิตี้ในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว ที่ซึ่งเขาได้รับโอกาสลงสนามไป สี่สิบเก้า นัดในการแข่งขันทุกรายการ ฝากผลงานการทำไป หก ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ ด้านตัวของทางนักเตะเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการย้ายทีมในครั้งนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจด้วย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับการย้ายทีมนะ และผมก็ตั้งตารอมันอยู่เลย คูมาสกล่าว ผมได้รับความสนใจเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่จากการที่ทางเบอร์มิงแฮมก็ถือได้ว่าเป็นสโมสรใหญ่ และพวกเขาก็ยังมีแฟนบอลที่เต็มไปด้วย passion แถมมีโปรเจกต์ที่วางเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว นั่นทำให้หลังจากที่ผมมีโอกาสได้คุยกับผู้จัดการทีม มันไม่มีตัวเลือกอื่นอีกเลยนะ นอกจากการที่ผมต้องการที่จะย้ายมาอยู่กับทางเบอร์มิงแฮม ผู้จัดการทีมต้องการตัวผม และเขาก็รู้เรื่องราวของผมค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แน่นอนว่าผมเองต้องการที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกย้ายมาอยู่ที่นี่ เพื่อพิสูจน์ตัวของผมเองว่าผมจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ทั้งในแง่ของการยิงประตูและการทำแอสซิสต์ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราฟังเรื่องราวของนักเตะที่ถูกปล่อยตัวออกไปเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมกันไปแล้ว เราจะกลับมาดูของทางฝั่งนักเตะขาเข้ากันบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของเกมรุก เมื่อคนที่ทีมของเราตกเป็นข่าวหนาหูมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัค ดาวยิงตัวเก่งจากทางค่ายสาลิกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง หลังจากเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นตัวของทางฮาวมีการออกมาให้สัมภาษณ์ระหว่างอยู่ในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางลิเวอร์พูลของเรา ที่ซึ่งเจ้าตัวก็มีการออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่า ในตอนนี้มหากาพย์เรื่องของทางอิซัคกับสโมสรของพวกเขานั้นใกล้จะมาถึงจุดสิ้นสุดลงแล้ว แต่แม้ว่าฮาวจะมีการพูดเช่นนั้น แต่เขาไม่ได้มีการลงลึกไปในเชิงของรายละเอียดเลยว่า ไอ้ที่เขาบอกว่ามหากาพย์มันกำลังจะจบลง มันจะออกไปในทิศทางไหน ว่าสุดท้ายแล้วอิซัคจะได้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลของเราอย่างที่เจ้าตัวมีความปรารถนา หรือมันจะเป็นในอีกด้านหนึ่งที่เขาจะต้องอยู่ค้าแข่งกับทางนิวคาสเซิลต่อไป อย่างน้อยๆก็เลยกว่าช่วงซัมเมอร์นี้ออกไป ทว่าล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางฮาวมีการพูดถึงประเด็นนี้เพิ่มเติมเอาไว้อีกด้วยว่า คันที่จริงแล้วเหตุการณ์การย้ายทีมของอิซัคมันไม่ได้เพิ่งจะมาเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ เพราะตัวของเขามีโอกาสได้พูดคุยถึงเรื่องนี้กับตัวของทางนักเตะตั้งแต่ตอนจบการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วด้วยซ้ำไป ตัวของผมและอเล็กซ์มีการพูดคุยกันตอนจบการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วจริง ฮาวกล่าว ใช่เลยผมคงจะไม่นั่งอยู่ที่นี่และตอบปฏิเสธเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆหรอกนะ ใช่เลยเรามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของเขา มันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังนะที่ผมต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะยืดยาวเลย และทำให้เราหลุดสมาธิจากการแข่งขันฟุตบอลไป นักเตะทำได้ดีที่ไม่สนใจกับเรื่องเหล่านี้ แต่มันยังคงมีการดำเนินการอยู่ในเบื้องหลัง และมันก็น่าเสียใจมากๆที่เราเองต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ด้วย ไปกันต่อเลยครับกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคอีกเช่นเดียวกัน เพราะจากสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็มีหลายๆคนมีการพุ่งเป้าและออกมาวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของตัวอิซัคกับการที่เขาปฏิเสธจะไม่ขอลงเล่นให้กับทางนิวคาสเซิลอีกต่อไป แต่แม้กระนั้นหนึ่งในคนที่มีการออกมากระโดดกางปีกปกป้องตัวของทางอิซัคอย่างชัดเจน ก็คือในรายของทางไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกความเร็วสูงของทางทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษ หลังจากเขาชี้ชัดลงมาเลยว่าโดยปกติแล้วสิ่งที่เรามักจะเห็นกันก็คือการที่บรรดาสโมสรต่างๆพยายามที่จะผลักดันขับไสไล่ส่งนักเตะออกไปแต่เวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นทำไมเราถึงไม่เห็นผู้คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์สโมสรเหล่านั้นเลย แต่ในทางกลับกันเมื่อถึงคราวที่ตัวของทางนักเตะอยากจะย้ายทีมบ้าง ตัวของนักเตะคนนั้นกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงเช่นนี้ ซึ่งทำให้ตัวของทางโอเว่นคิดว่ามันเป็นเรื่องอยุติธรรมที่เกิดขึ้นจริงในการแข่งขันฟุตบอล แล้วหากจะไปอ้างว่านักเตะมีสัญญาอยู่แล้วทำไมเวลาที่พวกเขาเหล่านั้นก็มีสัญญาอยู่ด้วยเหมือนกันยังถูกสโมสรให้บีบต้องย้ายทีมได้ ตัวของเขาเองแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนแล้วใช่ไหมโอเว่นกล่าว มันชัดเจนเลยว่าเขาอยากที่จะย้ายทีมแฟนบอลของนิวคาสเซิลน่าจะให้อภัยและลืมมันไปได้หรือเปล่านั่นจะเป็นคำถามที่ใหญ่มากๆเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่หากเราจะให้ความเป็นธรรมกับเขาตัวของทางอิซัคทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆให้กับนิวคาสเซิลและคุณก็รู้ว่าพวกเขาได้แชมป์คาราบาวครับแถมยังคว้าตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้อีกด้วย เขาทำหน้าที่ของเขาได้อย่างชัดเจนแล้วและจากคำแถลงของเขาผมคิดว่าตัวของอิซัคเองก็รู้สึกว่านั่นน่าจะเพียงพอแล้ว ก่อนหน้านี้มันก็มีการพูดคุยกันไปแล้วซึ่งบ่งบอกเลยว่าเขาไม่ได้ถูกปล่อยให้ย้ายทีมได้แบบเสรีแต่ถ้ามันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นเขาเองอาจจะได้ย้ายทีมนะแต่ดูเหมือนว่าทางนิวคาสเซิลจะไม่ยอมเล่นตามเกมที่พวกเขาเคยให้คำมั่นสัญญากับตัวของทางนักเตะเอาไว้ ทั้งนี้สถานการณ์มันน่าสนใจนะ เพราะ เก้า จาก สิบ ครั้งที่การย้ายทีมเกิดขึ้น มันมักจะเป็นสโมสรบีบให้นักเตะต้องย้ายทีมออกไป ผมไม่เห็นว่ามันจะมีใครเดือดร้อนกับสถานการณ์เหล่านั้นเลย ไม่มีใครออกมาพูดอะไรทั้งนั้น แม้กระทั่งลูกๆของนักเตะที่ก็ต้องเรียนอยู่ ครอบครัวของพวกเขาก็ต้องลงหลักปักฐานอยู่กับที่นั่น แต่กลับไม่มีใครสนใจจริงๆ ยามที่นักเตะถูกสโมสรให้บีบต้องย้ายทีม นี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของนักฟุตบอลคนหนึ่งเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันพอมันพลิกฝั่งมาเป็นอีกด้านหนึ่งกลับกลายมาเป็นว่าทุกคนทั้งโลกต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่ว่าทำไมถึงกล้าที่จะพยายามผลักดันการย้ายทีมแบบนั้น ผมจะไม่มานั่งวิจารณ์ทางอิซัคหรอกนะ เพราะผมเองก็คงจะไม่เลือกทำในสิ่งที่เขาทำก็จริงอยู่ แต่ผมเข้าใจว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่เก่งมาก และเขาก็อยากที่จะก้าวไปถึงจุดสูงสุดในเส้นทางอาชีพของตัวเอง แต่เขากลับไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมตามที่ตัวเขาปรารถนา เส้นทางอาชีพของนักฟุตบอลมันสั้นมากนะ และตัวของเขาเองก็แค่อยากจะย้ายไปอยู่กับทีมที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้ ดังนั้นผมจึงบอกว่าผมเข้าใจในมุมมองของตัวเขาได้อย่างถ่องแท้เลยล่ะ แต่มันกลับกลายมาเป็นเรื่องที่น่าเศร้า เพราะทุกคนต่างไปตราหน้าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ และบรรดาสื่อระดับโลกทั้งหลายต่างก็เล่นประเด็นนี้ด้วย มันจึงทำให้ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นดูไม่ค่อยจะดีมากนักเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของเขา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของชื่อเสียงที่มีขึ้นกับตัวเขานั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในในเราก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวโอกาสการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์อิซักกันไปแล้ว เราจะขยับมาดูมุมมองล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องการหาตัวตายตัวแทนของเขากันบ้างดีกว่า เพราะทางนิวคาสเซิลก็มีการยืนกรานจุดยืนของพวกเขามาโดยตลอดเลยว่าหนทางเดียวที่จะทำให้พวกเขายอมปล่อยตัวทางอิซักออกมาจากถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คได้ ก็ต้องเป็นกรณีที่พวกเขาสามารถที่จะหาศูนย์หน้าระดับท็อปคนใหม่เข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของทางดาวยิงทีมชาติสวีเดนได้เสียก่อน ซึ่งหนึ่งในคนที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับพวกเขาอยู่ณเวลานี้ก็คือในรายของทางนิโคลัสแจ็กสันศูนย์หน้าของทางสิงโตและเงินครามเชลซี หลังจากทางสโมสรต้นสังกัดของนักเตะก็มีการออกมาแบะท่าเลยว่าพวกเขาพร้อมที่จะปล่อยตัวทางแจ็กสันออกไปท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสรและหนึ่งในนั้นก็คือทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเอง ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาว่าทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเป็นคนออกมาคอนเฟิร์มด้วยตัวของเขาเองเลยว่าทางนิวคาสเซิลกำลังเดินหน้าไล่ล่าลายเซ็นของตัวแจ็คสันอย่างจริงจังอยู่ณเวลานี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดให้ความสนใจและติดตามสถานการณ์ของทางนิโคลัสแจ็คสันมาโดยตลอดนะโรมาโนกล่าว ในสัปดาห์นี้มันมีการพูดคุยหารือกันในเบื้องต้นไปแล้ว นี่คือนักเตะที่อยู่ใน shortlist การเสริมทัพของพวกเขา ทว่าในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา แอสตันวิลล่าก็เป็นอีกสโมสรที่พยายามอย่างหนักในการจะคว้าตัวทางแจ็คสันด้วยเหมือนกัน โดยมีทางอูไนเอมิรีเป็นคนขับเคลื่อนความสนใจ เนื่องจากเขาเคยเป็นโค้ชของทางแจ็คสันสมัยที่ทั้งคู่ยังอยู่กับทางบียาเรอัลและอยากจะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในเวทีพรีเมียร์ลีก แต่การที่พวกเขาไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ตัวของทางแจ็คสันจะนำมาพิจารณา ขณะที่เจ้าตัวเองก็กำลังดูทางเลือกของเขาทุกๆทางก่อนที่จะมีการตัดสินใจขั้นสุดท้าย สโมสรจากประเทศอิตาลีก็มีการติดต่อเข้ามาในช่วงไม่กี่วันนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางนาโปลีและเอซีมิลาน ก่อนที่พวกเขาจะหันไปโฟกัสกับในรายของทางลาสมุสฮอยลุนและทางวิกเตอร์โบนิเฟสแทน เพราะมองว่าดีลของทางแจ็คสันนั้นยังคงมีราคาที่สูงเกินไป แต่ไม่เพียงแค่ทางแอสตันวิลล่าเท่านั้นที่อยู่ในการแข่งขันนี้ เพราะมันยังคงมีการเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังด้วย แจ็คสันจะมีการเข้าพบกับเอเย่นต์ของเขาในช่วงไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของเขาให้มากขึ้น การเจรจาเข้าสู่ช่วงสำคัญแล้ว นี่เป็นดีลที่จะต้องจับตามองอย่างแน่นอน และจะเป็นกุญแจสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมของนักเตะคนอื่นต่อไปด้วย ทั้งนี้นอกจากรายงานข่าวของทางโรมาโน่ดังกล่าวแล้ว เราก็ได้เห็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีการถอนตัวจากการไล่ล่าตัวเขาไปก่อน ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ทางนิวคาสเซิลสามารถที่จะคว้าตัวนักเตะได้อย่างสะดวกโยธินมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหลังจากทางแม็กซ์เออร์เบิลผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาคอนเฟิร์มเลยว่าจะไม่เปิดดีลการคว้าตัวทางแจ็คสัน นิโคลัสแจ็คสันไม่ใช่หัวข้อการพูดคุยของเรานะ เออร์เบิลยืนยัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะมาดูอีกหนึ่งรายงานข่าว คราวนี้มาจากทางลีไลเดอร์ นักข่าวสายนิวคาสเซิลจากทางโครนิเคิลกันบ้าง เมื่อเขาก็มีการชี้ชัดออกมาเลยว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลจะมีการยื่นไม้ตายเป็นคำขาดครั้งสุดท้ายให้กับทางนิวคาสเซิลโดยการยื่นข้อเสนอเข้ามาพร้อมกับบอกกับพวกเขาไปเลยว่าจะรับข้อเสนอนี้หรือไม่ ซึ่งหากไม่รับเราก็อาจจะต้องแยกขาดกันก่อนที่พวกเขาจะเบนเป้าหมายไปหาคนอื่นแทนที่ไม่ใช่ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักอีกแล้วนั่นเอง ตามทฤษฎีแล้วตัวของทางอิซักอาจจะอยู่ต่อได้ แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นมันจะทำให้ฮาวต้องอยู่กับนักเตะที่ไม่ได้อยากจะอยู่ที่นั่นจริงๆ ไลเดอร์ระบุ แต่หากมันมีข้อเสนอเข้ามาที่ตัวเลข หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ในสัปดาห์หน้า มันก็คงจะไม่สมเหตุสมผลหากปล่อยโอกาสผ่านในการจะขายเขาได้เป็นค่าตัวสถิติไป ในแง่ของธุรกิจแล้วสิ่งที่ผู้ถือหุ้นใหญ่ของทางนิวคาสเซิลอย่างทาง พี ไอ เอฟ มองเป็นหลักก็คือ การที่พวกเขาจะต้องมานั่งจ่ายค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์เพื่อให้นักเตะไปซ้อมเดี่ยวอยู่คนเดียว ไม่สามารถที่จะช่วยทีมลงสนาม ไม่สามารถที่จะขายเสื้อแข่งของเขาได้เลยนั้น มันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย ขณะเดียวกันที่แอนฟิลด์ก็มีความเชื่อว่าหลังจากข้อเสนอแรกที่ราว หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ถูกยื่นเข้าไปเมื่อต้นเดือนนี้ ยังไงเสียพวกเขาก็ต้องกลับมาพร้อมข้อเสนอครั้งใหม่อยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ช่วงก่อนเกมที่ลิเวอร์พูลจะต้องบุกไปเยือนถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คอย่างแน่นอน แต่มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เพราะตลาดซื้อขายนักเตะมันใกล้ที่จะปิดตัวลงแล้ว และคนวงในต่างก็เชื่อกันว่าลิเวอร์พูลจะมีการเดินเกมอีกครั้งหนึ่ง และมันจะเป็นการยื่นข้อเสนอเป็นคำขาดในครั้งสุดท้ายของพวกเขาสำหรับการล่าตัวของทางดาวยิงทีมชาติสวีเดนรายนี้ คำถามก็คือถ้านิวคาสเซิลยังคงตอบปฏิเสธข้อเสนอที่ สอง ไปอีก แล้วเฝ้ารอข้อเสนอที่ สาม ต่อไป มันจะเหลือเวลาเพียงพอหรือไม่ หากเกิดสถานการณ์แบบนั้นมันจะเป็นความเสี่ยงสำหรับพวกเขา แต่ในทางกลับกันหากพวกเขาตัดใจที่จะยอมขายตัวของทางอิซัคออกไปในช่วงกลางสัปดาห์หน้า หรือในช่วงท้ายสัปดาห์นิวคาสเซิลก็ยังมีเวลามากเพียงพอที่จะสามารถหาตัวตายตัวแทนของเขาเข้ามาได้ทัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ